สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ คือเช้าวันจันทร์ที่ 5 เมษายน 2564 ค่ะ ตอนนี้ Sayrung standby อยู่ที่สวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญปลอดสารเคมีนะคะ วันนี้จะให้ดูผลงานของ Sayrung ค่ะ เมื่อวานวันที่ 4 นะคะ Sayrung เคลียร์ใบกล้วยค่ะ เคลียร์ใบกล้วยทำไมเราต้องเคลียร์ใบกล้วยนะคะ ก็คือช่วงที่มะยงชิดติดลูกอะค่ะ ตั้งแต่ประมาณพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาจนถึงวันนี้ค่ะ คือ Sayrung ไม่ได้ดูแลป่ากล้วยเลยค่ะ ใช่ไม่ได้ให้น้ำไม่ได้แต่งใบ มันก็เลยทำให้สวนของเราดูรกนะคะ ดูรก เพราะว่าใบกล้วยเนี่ยเขาก็จะออกมาเรื่อยๆ แล้วก็พอมันแห้งเนี่ยเขาก็จะเฉาโรยแล้วก็ละอยู่ที่ต้น <coughs> มันก็จะทำให้สวนเรารกอะค่ะ ถ้าทุกคนไปดูคลิปย้อนหลังทุกคนจะเห็นว่าที่ Sayrung อัดคลิปไปเนี่ยจะเห็นความรกของสวนพอสมควรนะ ซึ่งวันเมื่อวานเนี่ย Sayrung เคลียร์ใบกล้วยเรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหมคะ นี่ Sayrung เคลียร์ป่ากล้วยเรียบร้อยแล้ว สวยสดงดงามดูป่ากล้วยของค่ะ นี่สวนมะยงชิดของ Sayrung นะคะ สะอาดสะอ้าน Sayrung ดูเลยคือเรามาเดือนละครั้งเนี่ย ใบมะยงชิดเขาก็จะร่วง แล้วก็จะทำให้ <coughs> พื้นที่สวนของเราเนี่ยรก นะคะเมื่อวานตั้งแต่วันที่ Sayrung มาถึงวันที่3วันที่3เนี่ย Sayrung เคลียร์ใบมะยงชิดนะคะ เมื่อวานวันที่4เคลียร์ใบกล้วยนะคะ ซึ่งใบกล้วยเนี่ย Sayrung จะมีเรื่องเล่าให้ฟังนะคะ คือใบกล้วยเนี่ยเราต้องแต่งเขาเพื่อให้มันดูสวนไม่รก แล้วใบกล้วยที่ Sayrung ปกคลุมไว้อย่างนี้ทุกคนจะเห็น Sayrung กำลังปูพรมเขียวนะคะ คือในป่ากล้วยเนี่ยก็จะมีหญ้าขึ้นถูกต้องไหมแต่ถ้าเราเอาใบกล้วย ซึ่งในอนาคตเขาจะกลายเป็นปุ๋ยเนี่ยปกคลุมไว้ก่อนในขณะที่เขายังเขียวเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะกำจัดหญ้าไปในตัวได้ด้วยนะคะ คือการที่เราเอาใบกล้วยปกคลุมไว้ตามพื้นที่ที่มีหญ้านะคะ จะทำให้เราสามารถกำจัดหญ้าได้ โอเคไหมนี่คือวิธีการกำจัดหญ้านะคะ โดยใช้ใบกล้วยใช้คำนี้แล้วกัน คือใบกล้วยที่สวนของ Sayrung นะคะ ด้วยความที่เราไม่ได้ดูแลเนี่ย มันไม่สมบูรณ์เพียงพอที่จะจำหน่ายได้ มันก็มีขาดมีแร่งเห็นไหมเนี่ย มันขาดเห็นไหมคะ เราจำหน่ายไม่ได้เพราะมันขาดนะคะ แล้วพวกอย่าง Sayrung ไม่ได้ดูแลเขาเลยล่ะใช้คำนั้นเอาไม่ทันนะคะ Sayrung ก็เลยใช้วิธีการเคลียร์ใบกล้วย เพื่อให้ป่ากล้วยเนี่ยมันไม่รกนะคะทำให้เขาโปร่ง ดูโล่งตาแล้วเดี๋ยวพอฝนมาเนี่ยนะคะ ตอนนี้คือวันที่ 5 เมษายนถูกไหมตอนนี้คือมันมีฝนตกนะ มีพายุฤดูร้อน แต่ว่ามันเป็นแบบว่าหลงฤดูแหละ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คือเมษาพฤษภาเนี่ยก็จะร้อนเต็มที่แหละ อากาศจะร้อนเต็มที่ เราก็จะเอาใบกล้วยออกเพื่อลดการคายน้ำให้เขา นี่คือข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่สองก็คือพอฝนมาเนี่ยใบกล้วยเขาจะเยอะมาก ถ้าเราไม่เคลียร์เลยเนี่ยป่ากล้วยก็จะรกมากนะคะ ตรงนี้ก็คือการเคลียร์ใบกล้วยเนี่ยก็ใช้อรรถประโยชน์ได้ด้วยการที่หนึ่งเราก็ปกคลุมดินให้มีความชุ่มชื้นสองเราก็ปกคลุมหญ้าให้หญ้ามันตายหญ้าเนี่ยเมื่อเขาไม่ได้รับแสงสว่างนะคะเขาก็จะเหี่ยวแล้วก็ตายกลายเป็นปุ๋ยหมักให้เราข้างล่างเลย นี่คือวิธีการของชาวสวนอย่างสายลุงแล้วกันเนาะสายลุงไม่รู้ว่าคนอื่นทำยังไงนะ คนอื่นอาจจะตัดหญ้าแต่สายลุงบอกเลยสายลุงไม่ตัดหญ้าสายลุงมีใบกล้วยซึ่งมีความหนา ถึงมันจะขาดบ้างอะไรบ้าง แต่ว่ามันปกคลุมหญ้าได้นะคะเขาปกคลุมหญ้าได้แน่นอนนี่อันนี้ก็คือโซนที่หนึ่งมาดูโซนที่สองค่ะ นี่มาดูโซนนี้ นี่มาดูรอบข้างสวนด้านนี้ อันนี้เสร็จลุงก็เคลียร์ป่ากล้วยเนี่ยนะคะ นี่เห็นไหมเราเคลียร์ป่ากล้วยออกเสร็จแล้วเสร็จลุงก็เอาใบกล้วยปกคลุม ทุกคนจะเห็นว่าจุดที่เสร็จลุงปกคลุมเนี่ยจะเป็นจุดที่มีหญ้า <coughs> มีหญ้าอยู่ข้างล่างนะคะ เนี่ยค่ะเสร็จลุงเคลียร์ป่ากล้วยออกเห็นก็จะได้เนี่ยมีอยู่ต้นหนึ่งกำลังแทงปีนะคะ มีต้นหนึ่งกำลังแทงปีนี่เห็นไหมเสลุงเนี่ยเห็นไหมคะเสลุงใช้คำว่าปูพรมเขียวคุณเห็นไหมคุณดูตรงนี้ คุณเห็นตรงนั้นมันมีหญ้าใต้ทรงโคนมะยงชิดใช่ปะตรงที่ใบกล้วยปกเนี่ยก็มีหญ้าค่ะ คือเสลุงเนี่ยเอาใบกล้วยกำจัดหญ้าถูกไหมคะนี่คือสูตรของเสลุงคือเอาใบกล้วยนะคะ เราเคลียร์ป่ากล้วยให้มันโล่ง แล้วเราก็เอาใบกล้วยมากำจัดหญ้าอีกทีหนึ่งเนี่ย แล้วเดี๋ยววันนี้เสลุงจะทยอยปกคลุมโซนด้านเนี้ยทรงโคนมะยงชิดที่เต็มไปด้วยหญ้าเนี่ยค่ะเสลุงจะเอาใบกล้วยปูพรมเลยค่ะ เสร็จแล้วทั้งหญ้าทั้งใบกล้วยเนี่ยก็จะกลายเป็นปุ๋ยให้ต้นมะยงชิดในอนาคต เนี่ยคือทฤษฎีของเสลุงค่ะ ทฤษฎีของการให้ธรรมชาติพึ่งธรรมชาตินะคะ ไม่ได้เสียเงินตัดหญ้าอะไรไม่ค่ะเสลุงมีใบกล้วยที่มันขายไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าใบกล้วยมันขาดนะคะ ใบกล้วยมันขาด แล้วก็สวนกล้วยของเสลุงก็ไม่ได้ใหญ่มากเพียงพอที่จะเก็บใบไปขายในแต่ละวัน เพราะว่าถ้าเราไปรับปากรับคำเขาว่าจะส่งใบกล้วยให้เขาอะนะ เรามีออเดอร์ไม่เพียงพอเราก็เสียอีกนึกออกปะเสร็จแล้วทีนี้อีกอย่างเราก็มาสวนเดือนละครั้งอะเราก็แบบว่าไม่มีเวลามาตัดใบกล้วยไปส่งให้เขาที่ตลาดอยู่แล้วเสลุงก็เลยใช้วิธีแทนที่เราจะไปเสียเงินเติมน้ำมันเครื่องตัดหญ้า หรือว่าเอาเครื่องตัดหญ้าไปชาร์จไฟแล้วก็เอามาตัดเสียแรงงานในการตัดหญ้าใส่ลุงก็เคลียร์ใบกล้วยทีเดียวเลย แล้วก็เอาใบกล้วยนั้นนะมาปกคลุมหญ้าเนี่ยมันคือทำงานอย่างเดียวได้สองต่อนึกออกไหมใส่ลุงทำงานด้วยการเคลียร์ใบกล้วยทำให้สวนโล่ง แล้วใส่ลุงก็ได้ใบกล้วยในการปกคลุมหญ้าเพื่อให้หญ้ามันตาย แล้วทั้งใบกล้วยและหญ้าก็จะกลายเป็นปุ๋ยหมักให้กับสวนมะยงชิดของเสลุง เนี่ยค่ะนี่คือวิธีการของเสลุงที่เสลุงใช้ ชาวสวนเดือนละครั้งก็ใช้วิธีนี้แหละค่ะ คือคนอื่นใช้ไหมเสลุงไม่รู้ แต่ Sayrung ใช้เพราะว่ามันดีมากนะคะ วิธีการนี้มันดีมากนะคะ มันทำให้ Sayrung เนี่ยมีสวนที่โล่งโปร่งนะคะ ผู้คนสัญจรเพราะว่าด้านข้างสวน Sayrung เนี่ยมีบ้านคนทั้งด้านหน้าด้านหลังเลย ถ้า Sayrung ไม่เคลียร์ป่ากล้วยให้โล่งเนี่ย มันมีโอกาสที่งูเงี้ยวเกี้ยวขอนะคะ จะมาอยู่ในสวนของเราแล้วก็เป็นอันตรายกับชาวบ้านเนี่ยค่ะ อันนี้กล้วยเครือนี้เดี๋ยววันที่ 10 เมษายน Sayrung จะมาที่สวน แล้วก็มาตัดกล้วยเครือนี้กลับบ้านไปฝากแม่นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราดูกันตามสภาพเนี่ยนะ วันที่ 10 เมษายนยังไม่ต้องมาตัดเขาก็ได้อะแต่ว่าเบื้องต้นก็คือ Sayrung ดูแล้วว่า หลังจากกลับบ้านสงกรานต์แล้ว Sayrung จะมาสวนอีกทีเนี่ย มันจะสะดวกหรือเปล่า เดี๋ยว Sayrung พิจารณาอีกทีหนึ่งเนาะว่า การกลับมาสวนอีกทีในฤดูกาลที่มะยงชิดหมดฤดูแล้วเนี่ย มันจะยังไงอีกทีหนึ่งเนาะ ปกติถ้า Sayrung อยู่โรงงานที่เก่าอะค่ะ หมดฤดูกาลมะยงชิดแล้ว Sayrung ทิ้งสวนเลยนะอ่าฮะ อันนี้ Sayrung ก็มีอันนี้เครือหนึ่งค่ะ เนี่ย อันนี้อีกเครือหนึ่งเหมือนจะสุกแล้วด้วยเนี่ย อันนี้อีกเครือหนึ่งมีส่วนที่สุกค่ะ เดี๋ยวส่วนที่สุกเดี๋ยว Sayrung เอาไปกินก่อน นี่ อันนี้เดี๋ยว Sayrung กินพรุ่งนี้ นี่อันนี้มันเหลืองแดดเฉยๆนะ Sayrung ไม่เรียกว่าสุกหรอกเรียกว่าเหลืองแดดค่ะ เดี๋ยว Sayrung จะหักเอาไปกิน แล้วก็เดี๋ยววันที่ 10จะมาตัดเอาเครือเนี้ยหนึ่งเครือสองเครือกลับบ้านไปฝากแม่ที่ศรีสะเกษนะคะ นะคะ ตรงนี้ Sayrung เคลียร์ป่ากล้วยเห็นไหมพอป่ากล้วยเรามันมีความโล่งโปร่งแล้วนะคะ มันก็ทำให้สวนของเราน่าดูน่าชมนะคะ เมื่อวานเพื่อน Sayrung มากับเจ้านายมาดูสวน แล้ว Sayrung ยังเคลียร์ป่ากล้วยไม่เสร็จเขาก็มาเห็นแต่ภาพความรกของสวนเรา แล้วเขาก็ไม่ happy กับพื้นที่ของเรานะคะเขาไม่ happy กับพื้นที่ของเรา แต่เราไม่แคร์ค่ะ เพราะว่าเราเนี่ย เรารู้ว่าพื้นที่ของเราเป็นยังไง แล้วมันจะดูดีได้ยังไง ตอนนี้คือ Sayrung ปูแทบจะปูพรมเขียวในทุกพื้นที่ที่มีหญ้าเห็นไหมคะ ตรงที่หญ้ามันตายเนี่ย Sayrung ไม่ได้ปูพรมเขียวไว้ Sayrung ปูพรมเขียวไว้เฉพาะจุดที่หญ้ามันเขียวอยู่ แล้วเดี๋ยวพอฝนมานะคะ ตรงนี้เดี๋ยวหญ้ามันก็เขียว เดี๋ยวเราก็มาเคลียร์กันเป็นล็อตๆไปนะคะ เบื้องต้นเนี่ยให้ดูก่อนว่าเรากำลังเคลียร์ป่ากล้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ Sayrung จะเคลียร์โซนด้านนี้ค่ะ เนี่ย ด้านนี้เห็นไหมเดี๋ยว Sayrung จะพาเดินอ้อมไปดูอีกด้านหนึ่งเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือเรามีจุลินทรีย์เหลือ เดี๋ยวจบคลิปนี้ Sayrung จะอัดคลิปเอาจุลินทรีย์ให้ปุ๋ยมะยงชิดนะคะ เบื้องต้นเนี่ยค่ะ Sayrung เคลียร์ไปได้นิดหน่อยแล้วโซนเนี้ยเห็นไหมโซนนี้เนี่ยยังมีความทึบอยู่เห็นไหมคะนี่ค่ะ เห็นไหมใบกล้วยมันยังทึบอยู่ Sayrung ยังไม่ได้เคลียร์ค่ะ เนี่ยโซนเนี้ย Sayrung ยังไม่ได้เคลียร์ใบกล้วยเนี่ยใบกล้วยมันทึบอยู่เนี่ย ทุกคนดูตรงนี้เป็นตัวอย่างเห็นไหมเนี่ยเห็นใบกล้วยต้นนี้ไหมคะเนี่ยนี่คือพอเราไม่ได้เคลียร์ใบกล้วยอะค่ะ เนี่ยมีต้นที่ล้มตายก็ยังไม่ได้เคลียร์เนี่ยเห็นไหมคะใบเขาก็จะแห้งหักแห้งแล้วก็ล้าป่ากล้วยเนี่ยค่ะ เห็นปะหักแห้งแล้วก็ล้าป่ากล้วยทำให้ป่ากล้วยของเรารก นะแล้วกว่ามันจะหลุดร่วงลงมาเป็นปุ๋ยให้เราเนี่ยมันก็รกไปเดี๋ยวเบื้องต้นเราก็จะเคลียร์ก่อน เพื่อให้มันโล่งแล้วก็เราก็จะเอาใบกล้วยเนี่ยไปปกคลุมหญ้าให้มันตาย ให้หญ้ามันตายแล้วกลายเป็นปุ๋ยให้เราเดี๋ยววันนี้ Sayrung จะเคลียร์ป่ากล้วยตรงนี้ต่อนะคะ ดูเนี่ยมัลเบอรี่ของ Sayrung กำลังออกลูกเต็มเลยค่ะเนี่ย เห็นไหม มันก็มีสมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้างเพราะ Sayrung ไม่ได้ดูแลเขานะคะ ใช้คำว่าไม่ได้ดูแลเขาเลยล่ะนี่เดี๋ยววันนี้ Sayrung จะเคลียร์ป่ากล้วยเห็นไหม โซนด้านนี้มีความรกเห็นไหมคะเนี่ยเสร็จแล้วมันมีบ้านคนอ่ะคุณเห็นปะ มันมีบ้านคนอ่ะ Sayrung ต้องรับผิดชอบสังคมด้วยการที่เฮ้ยเราต้องดูแลสวนของเราให้ไม่มีสิ่งอันตรายแอบแฝงอยู่เพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหากับชาวบ้านนะคะซึ่งตรงนี้ Sayrung มี มะม่วงน้ำดอกไม้เห็นไหมคะนั่น มะม่วงน้ำดอกไม้ออกอยู่ประมาณ 5-6 ลูกมั้ง เดี๋ยว Sayrung จะมาประมาณปลายเดือนเมษาค่ะ อีกทีนึงนี่ก็ให้ดูมะยงชิดรุ่นสุดท้ายของ Sayrung แล้วกันเนาะ นี่ค่ะมะยงชิดรุ่นสุดท้ายนี่เห็นไหม มะยงชิดของ Sayrung ยังเหลืออยู่ค่ะ เดี๋ยวรุ่นสุดท้ายเราก็จะเก็บไปวันพรุ่งนี้วันที่6 เมษายน Sayrung ก็จะเก็บมะยงชิดรุ่นสุดท้ายกลับไปฝากลูกค้าลูกค้ามีออเดอร์มา5 กิโลขอลูกใหญ่ๆว่างั้นแต่เบื้องต้นเท่าที่ Sayrung สำรวจพื้นที่ของ Sayrung แล้วนะคะ ลูกใหญ่ๆอ่ะมีแต่ว่าไม่น่าจะถึง5 กิโล นะคะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราก็จะเก็บไปให้ลูกค้าได้ชิมเท่าที่เรามีของแล้วกันเนาะเพราะว่าสวนของลุงยับป้าโบที่อยู่ข้างสวน Sayrung เนี่ย เขาไม่มีลูกใหญ่แล้วแต่ของ Sayrung ยังมีลูกใหญ่อยู่นะคะเดี๋ยว Sayrung ก็จะมาเอาน้ำจุลินทรีย์ให้ปุ๋ยมะยงชิดในคลิปถัดไปเนาะเดี๋ยวมาดูด้านหลังสวนนะ ด้านหลังสวนเห็นไหมคะ ป่ากล้วยรกอยู่เลยเพราะว่า Sayrung ยังไม่ได้เคลียร์ไง เดี๋ยววันนี้ Sayrung จะไล่เคลียร์โซนเนี้ยค่ะเนี่ย เคลียร์โซนนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มาเคลียร์ด้านหลังสวนค่ะ เราก็จะมาเคลียร์ป่ากล้วยด้านหลังสวนนะคะแล้วเดี๋ยวตอนเย็น Sayrung อัดคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งว่า Sayrung เคลียร์ป่ากล้วยด้านหลังสวนแล้วมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะชมป่ากล้วยด้านหลังสวนให้จบคลิปไปเลยแล้วเราจะได้เห็นว่าทำไมเราถึงต้องเคลียร์ป่ากล้วยนี่ค่ะเป็นบ้านคนเห็นไหม ด้านหลังนะคะเป็นบ้านคน เราก็เคลียร์พื้นที่ของเรานิดนึงนะคะ เพื่อนบ้านของเราจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องแบบว่างูเงี้ยวเกี้ยวขอมาทำอันตรายอะไรอย่างนี้ถูกไหม นี่ค่ะ Sayrung เดินมาจนถึงด้านท้ายสวนอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะให้ดูป่ากล้วยเห็นไหมคะเนี่ยเดี๋ยววันนี้ Sayrung จะเคลียร์โซนนี้ทั้งหมดเลยค่ะ เคลียร์ป่ากล้วยโซนนี้ทั้งหมดเลยเพื่อให้มันโปร่ง เพื่อให้โปร่งแล้วให้ต้นกล้วยของเราเนี่ยได้โดนแดดคือถ้าเราคือธรรมชาติของต้นไม้นะคะเขาต้องการอากาศต้องการแสงแดดและต้องการปุ๋ยถูกไหม ถ้าเราไม่เคลียร์มันก็จะรกเขาก็จะไม่โดนแดด พอเขาไม่โดนแดดเขาก็จะไม่ให้ผลผลิต แต่ถ้าเราเคลียร์ให้เขาโปร่งโล่งสบาย โดนแดดมีการสังเคราะห์แสง แล้วก็มีปุ๋ยพื้นที่ก็สะอาดสะอ้านเนี่ย เราก็จะได้ผลผลิตค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลาไปด้วยป่ากล้วยอันรกครึ้มนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวตอนเย็น Sayrung จะมาอัปเดตรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าชาวสวนตัวน้อยอย่าง Sayrung เนี่ยเคลียร์ป่ากล้วยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวชมหน้าชมตากันนิดนึง นี่ค่ะ Sayrung อยู่ในชุดชาวสวนพร้อมที่จะเคลียร์ป่ากล้วยแล้วบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ